คลิปนี้มีรถเข้าใหม่ครับผมเป็นตัว Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง Sport ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้ใหม่แค่ สามหมื่น นะแต่ประหยัดไป สองแสน เลยนะครับ ออกรถคันนี้ฟรีดาวน์ได้ผ่อนเริ่มต้นแค่ หกพัน สำหรับตัวสปอร์ตเนี่ยจะได้ชุดแต่งรอบคันนะครับสเกิร์ตรอบคัน ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับล้อแม็กโคตรสวยนะครับ two-tone ปัดเงาขอบ สิบห้า นะครับกระจกมองข้างสีดำหล่อๆแบบติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วก็ติดคิ้วกันสาดนะครับเสาอากาศ shark fin นะฮะหล่อๆด้านท้ายนะไฟเบรกไฟแท้ไฟเดิมไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับมาพร้อมสปอยเลอร์หลังนะสีดำหล่อๆกล้องมองหลังก็มีมาให้ด้วยนะครับภายในได้เป็นโทนสีดำนะครับเบาะหนังสีดำสภาพตึงๆแน่นๆไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับผมพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับรับสายวางสายได้นะฮะหน้าจอ เจ็ด นิ้วนะครับพร้อมกล้องมองหลัง Air Auto แบบดิจิตอลเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที นะครับผมนะค่อนข้างสวยงามนะภายใน สวัสดีครับผมบอยเพชรยนต์ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยรถมือสองนะครับคลิปนี้นะครับผมเอารถเก๋งอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันนะครับเป็นตัวยอดฮิตยอดนิยมแล้วก็ตัวขายดีอีกรุ่นหนึ่งของทางเพชรยนต์นะครับมานำเสนอกัน สำหรับคันนี้นะครับเป็นตัว Toyota Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง Sport ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะรถเพิ่งเข้าใหม่ยังไม่ได้ล้างปรับสภาพสปาใดๆนะครับผมเลขไมล์การใช้งานก็น้อยด้วยแค่ สามหมื่น โลแต่บอกได้เลยเนี่ยประหยัดจากป้ายแดงเนี่ยไปประมาณ สองแสน กันเลยทีเดียวนะสำหรับรถคันนี้ ตอนนี้เหลือเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน และออกรถกับเพชรยนต์สามารถฟรีดาวน์ได้ผ่อนเริ่มต้นแค่เดือนละ หกพันแปดร้อย บาทตลอดอายุสัญญาได้เลยนะครับผม เดี๋ยวส่วนรายละเอียดตัวรถนะครับจะได้เดิมขนาดไหนแล้วก็จะสวยขนาดไหนเดี๋ยวผมพาไปชมพาไปเช็คพร้อมกันนะครับเช็ครายละเอียดทุกจุดเช็คเหมือนกับตอนที่เรารับรถเข้ามาว่าเราเช็ครายละเอียดจุดไหนกันบ้างนะครับผม ดูกันที่ด้านหน้ากันก่อนนะฮะด้านหน้าเนี่ยกระจังหน้าของเขาจะได้เป็นสีดำจะตัดแถบโครเมียม สวยๆเลยพร้อมโลโก้ Toyota ที่อยู่ตรงกลาง ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี แล้วนะครับ ไฟเดิมนะครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวใดๆมาพร้อมไฟหรี่ที่เป็นแบบ แอล อี ดี นะด้านหน้าเนี่ย ตัว คิ้วตัวกันชนนะครับกับตัวสเกิร์ตเนี่ยจะติดเป็นชิ้นเดียวกันเลยนะครับนะสวยๆเลยนะครับก็จะเป็นสีดำ ตัดกับตัวบอดี้รถที่เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับผม ไฟหน้าฝั่งนี้นะครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวไฟแท้ไฟเดิม เหลี่ยมสันผิวพรรณที่ฝากระโปรงนะคมๆสวยๆสีบางเดิมสีเดิมโรงงานนะเคาะไปใสๆบางๆแบบนี้ นะกระจกเดิมแท้ของ Toyota นะเช็คกันเลยนะครับกระจกด้านหน้าเดิมแท้ไม่ได้มีการเปลี่ยนมาหรือว่าอุบัติเหตุใดๆมานะครับ ตัวล้อแม็กเนี่ยได้เป็นอัลลอยขอบ สิบห้านะเป็น two-tone ปัดเงา ยาง Bridgestone เป็นยางที่ติดมาจากตอนเป็นป้ายแดงอยู่แล้วนะครับเป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับภายในโครงสร้างซุ้มล้อนะ เนี่ยพวกโช้คเดิมหมดนะครับสปอร์ตเมดอาร์ตซีลซิลิโคนเดิมแห้งๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านข้างก็ตกแต่งในงานของส่วนสเกิร์ตสีดำมาให้หล่อๆแบบนี้มาเลยนะครับจากโรงงานนะครับตัวนี้เป็นตัวแต่งตัวสปอร์ต กระจกมองข้างเป็นสีดำมาพร้อมไฟเลี้ยวปรับพับไฟฟ้าได้ติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งาน ในส่วนของเพดานเนี่ยสีผิวนะครับสม่ำเสมอกันสีเดิมโรงงานหมดนะฮะสีไม่มีซีดไม่มีจางมาพร้อมเสาอากาศ shark fin นะครับแบบครีบฉลามสีดำหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ มือจับประตูสีเดียวกับตัวรถนะครับมาพร้อมเบ้ารองกันรอยที่เป็นงานโครเมียมมานะสวยๆเลย เข้าไปดูรายละเอียดภายในนะครับ ภายในเนี่ยครับจะได้เป็นโทนสีดำนะแบบนี้เลยนะครับก็จะดูสปอร์ตดูโฉบเฉี่ยว นะแผงประตูของเดิมหมดนะครับสปอร์ตเมนอาร์ตเดิมหมดซีลซิลิโคนเดิม ที่วางแขนเป็นหนังนะเป็นวัสดุบุนุ่มตรงนี้ กระจกระบบไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับเซ็นทรัลล็อกให้แผงประตูสภาพสวยรถไม่มีช้ำ ซอกหลืบประตูนะครับหัวน็อต ไม่มีรอยแกะนะแล้วก็ด้านแก้มเช่นเดียวกันหัวน็อตคมๆไม่มีรอยขีดข่วนของเครื่องมือช่างประแจใดๆ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับสามารถรับสายวางสายได้ที่ขวามือของพวงมาลัยแล้วก็ฝั่งซ้ายมือนะครับปรับในส่วนของเครื่องเสียง เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทเครื่องนะครับให้ได้ดูเลขไมล์กันชัดๆ นี่ครับเลขไมล์ตอนนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน นะ สามหมื่นเจ็ดพัน เนี่ยถือว่าน้อยแล้วก็รถเนี่ยจะประหยัดจากป้ายแดงไป สองแสน ออกรถคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นแค่ หกพันแปดร้อย นะถ้าออกไปออกป้ายแดงเนี่ยมันต้องมีดาวน์อยู่แล้วนะครับผมออกออกห้างป้ายแดงต้องมีดาวน์ ตัวจอเนี่ยได้เจ็ดนิ้วนะจอเจ็ดนิ้วเนี่ยตัวเนี้ย เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้แล้วก็มาพร้อมกล้องมองหลังเวลาเราเข้าเกียร์ถอยมีเส้นสายการระยะแบบนี้ให้ นะในส่วนของตัวแอร์นะครับแอร์เป็นแบบดิจิตอลปรับอุณหภูมิแบบออโต้ได้ มีที่วางแก้วด้านในสองนะครับสองช่องแล้วก็เกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที นี่ครับสภาพหัวเกียร์แป้นเกียร์สวยๆนะครับสีดำ piano black คอนโซลด้านหน้านะตกแต่งนะสภาพสีดำแล้วก็ตัดสีเทา สีด้านหน้าไม่มีซีดไม่มีจางค่อนข้างสวยงามนะครับรถไม่มีช้ำ สำหรับตัวเบาะเนี่ยได้เป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังแต่ว่าตรงเนี้ยจะเป็นวัสดุเป็นผ้าข้อดีคืออะไรครับคือมันจะไม่อมความร้อนเวลาเรานั่งนานๆพวกนี้ไม่อมความร้อน เบาะก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะพร้อมใช้งานตึงๆแน่นๆเบาะไม่มีฉีกไม่มีขาด โครงสร้างประตูฝั่งนี้นะคะหัวน็อตประตูไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขูดขีดหรือว่า นำประตูไปทำสงทำสีใดๆนะพวกจุดแปะสติกเกอร์ต่างๆยังคงแน่นสนิทเรียบเนียนนะไม่มีรอยพ่นสีหรือว่าลายทำสีมานะฮะ ถัดมาเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังเนี่ยตัวเบาะก็สภาพสมบูรณ์นะตึงๆแน่นๆตะเข็บด้ายต่างๆครบถ้วนสมบูรณ์นะครับเบาะไม่มีฉีกไม่มีขาด ได้ไปก็ใช้งานกันต่อยาวๆคุ้มๆเลยนะฮะ ออกรถคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันแปดร้อย นะครับ ใครสนใจนะครับอยู่ต่างจังหวัดนะครับสามารถดูคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจได้เลยนะฮะผมพาชมพาเช็คทุกจุด เช็คเหมือนกับตอนที่เรารับรถเข้ามานะฮะ มาร์คสีอยู่ครบหัวน็อตไม่แกะไม่ขยับนะรถต้องไม่มีอุบัติเหตุหนักไม่มีชนหนักเข้ามาหรือว่าพลิกคว่ำ นะตัดต่อตัวถังกับสี หรือว่าเล่มชำรุดสูญหายนะฮะทุกคันนะของเราคัดเกรดเข้ามาให้แล้วนะครับ ด้านท้ายเนี่ยไฟเบรกไฟเดิมนะครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวมาพร้อมสปอยเลอร์หลังนะครับที่เป็นงานสีดำนะสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม ไม่มีรอยบุบรอยเบี้ยวหรือว่ารอยลักยิ้มใดๆ ตัวกล้องมองหลังก็จะติดอยู่ด้านนี้นะครับ ไฟเบรกไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะสัญลักษณ์ Yaris Ativ ก็เป็นตัว Yaris ที่เป็นสี่ประตูนะครับผมซึ่งมาทอนมาแทนตัว Vios นะสำหรับตัว Toyota นะฮะ สำหรับด้านท้ายเนี่ยเราสามารถเปิดปิดนะครับที่กุญแจได้นะครับจะมีปุ่มตรงนี้โดยเรากดค้างไว้ ฝาท้ายเนี่ยจะเปิดอัตโนมัติ นะครับห้องโดยสารนะครับอ่าขอไปครับเป็นห้องสัมภาระนะครับก็ถือว่าไม่แคบนะครับใครบอกว่า ห้องสัมภาระแคบสำหรับตัว Eco Car ผมว่าคันนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ นะด้านในก็มีในส่วนของชุดป่ายางฉุกเฉิน นะโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิม เดี๋ยวดูฝั่งนี้นะครับนี่ สังเกตรอยซีลซิลิโคนเม็ดอาร์ต นะไม่มีรอยตัดต่อไม่มีรอยไร้ทำสีใดๆหรือว่า คราบสนงสนิมนะ รถไม่มีจมน้ำไม่มีตัดต่อตัวถังไม่มีชนหนักเข้ามา สปอร์ตเม็ดอาร์ตรางน้ำฝั่งนี้เรียงตัวครบสวยงามแล้วก็ จุดน็อต ฝากระโปรงด้านหลัง ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับฝากระโปรงไม่เคยแกะไม่เคยถอดทำสงทำสี ได้ฝากระโปรงเดิม นะครับเช็คทุกจุดเลยนะฮะ ใครสนใจคันนี้ก็ติดต่อเข้ามาปรึกษาเพิ่มเติมได้เลยนะครับขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับเบอร์โทรมีนะครับดอกเบี้ยของเราก็เริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม นะครับ ผิวพรรณด้านข้างฝั่งนี้ผิวพรรณก็ใสๆเดิมๆนะครับบางๆแบบนี้เลยนะครับสีเดิมโรงงานหมดนะครับเป็นสีบรอนซ์เงิน สีนี้ก็ดูสะอาดตาดูแลรักษาง่ายด้วยนะครับ แผงประตูตรงนี้ได้เดิมหมดนะครับสภาพสวยๆกริบๆเลยนะฮะ ซอกหรือประตูหัวน็อตฝั่งนี้ไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับ ปั๊มทุกอย่างชัดเจนนะครับผม ประตูเช็คให้แล้วนะครับฝั่งนี้ประตูเดิมไม่มีอุบัติเหตุหนักมานะครับผม นะรถสวยเกรด เอ เราคัดสวยกันมาให้แล้วนะครับ ซื้อรถมือสองซื้อให้สบายใจนะครับซื้อที่เพชรยนต์นะติดต่อเข้าหาผมให้ผมดูแลเคสได้เลยนะครับ ซอกหรือประตูเดิมนะครับน็อตคมๆพวกจุดมาร์คสีแต้มสีที่อยู่จุดหัวน็อต ก็อยู่ครบถ้วนสมบูรณ์ ภายในก็สะอาดสะอ้านนะครับน่าใช้นี่ขนาดที่รถที่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับถือว่าโดยรวมถือว่าสวยเลยนะครับ เนี่ยจุดน็อตต่างๆเพจตัวรถนะคันนี้ก็เป็นปี ยี่สิบเอ็ด แท้ พวกเลขเครื่องเลขแชสซีก็สามารถตรวจสอบตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะตัวรถก็ถือว่าอยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานเลยนะครับเหลือแค่เอาไปสปาปรับสภาพหน่อยนะครับเรื่องของเหลวต่างๆเดี๋ยวดูแลก่อนปล่อยให้ทีหนึ่งนะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องกันบ้างนะครับ สำหรับตัวเครื่องยนต์เนี่ยก็เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่แล้วนะครับเป็นเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ อี นะครับเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตรนะขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องความอึดถึกทนประหยัดน้ำมันดูแลรักษาง่ายนะครับสำหรับเครื่องยนต์ Toyota นะแท่นเครื่องสภาพสมบูรณ์นะครับจุด mark สีแต้มสีต่างๆนะฮะอยู่ครบถ้วน ภายในห้องเครื่องเนี่ยแห้งๆใสๆแบบนี้ไม่มีรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะครับนี่ครับ เครื่องเดิมหมดนะฮะของเหลวต่างๆเดี๋ยวดูแลก่อนปล่อยให้นะครับแล้วพวก ภาษีพรบไม่ต้องห่วงเราดูแลก่อนปล่อย เม็ดอาร์ตเบ้าโช้คฝั่งนี้นะฮะเรียงตัวครบครบปั๊ม หนึ่ง แอล ชัดเจนนะครับด้านใน นะฮะสปอร์ตเม็ดอาร์ตหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับ นะหัวน็อตฝากระโปรงเช่นเดียวกันบ่งบอกถึงว่าฝากระโปรงคันนี้ยังไม่เคยโดนแกะนำไปทำสงทำสีใดๆผ่านการความร้อนสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับจุดแปะสติกเกอร์ label ตัวรถนะครับยังคงแนบสนิทเรียบเนียน ไม่มีรอยพ่นสีทำสีมานะสปอร์ตเม็ดอาร์ตนะครับรูกลมนะครับปั๊มทุกอย่างชัดเจนแล้วก็ซีลซิลิโคนได้เดิมหมด ฝากระโปรงของ Toyota นะครับปั๊มชัดเจน น็อตฝั่งนี้ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับด้านในเช่นเดียวกันนะครับหัวน็อตคมๆแบบนี้เม็ดอาร์ตเรียงตัวครบสวยงาม ฝั่งนี้นะครับสปอร์ตเม็ดอาร์ตนะครับตรงเบ้าโช้คเรียงตัวครบแล้วก็ปั๊ม หนึ่ง อาร์ นะคมๆสวยๆแบบนี้ ไฟด้านหน้าไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับไฟแท้ไฟเดิมคานด้านแก้มเช่นเดียวกันนะครับคานเดิมไม่ได้มีการเปลี่ยนมานะครับรูกลมคมกริบไม่มีชนหนักไม่มีบิดไม่มีเบี้ยว ฝั่งนี้เช่นเดียวกันนะครับฝั่งขวานะครับ เรียงตัวครบแบบนี้เลยนะครับคานด้านหน้านะไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับจุดรูกลมๆคมๆแบบนี้นะครับ ไฟด้านหน้าไม่มีเปลี่ยนนะไม่มีแบบอุบัติเหตุหนักถึงขั้นเปลี่ยนไฟหน้านะไฟด้านหน้าไฟแท้ไฟเดิมหมดนะคันนี้ผมพาชมพาเช็คให้แล้วนะครับผม ซื้อได้เกรด A แน่นอนนะกับตัว Toyota Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง Sport นะปี ยี่สิบเอ็ด กับไมล์แค่ สามหมื่น แต่ประหยัดไป สองแสน ฟรีดาวได้ด้วยนะครับผ่อนเริ่มต้นแค่ หกพันแปดร้อย ใครสนใจก็ติดต่อปรึกษาเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับเบอร์โทรด้านล่างคลิป แอดไลน์เพื่อนๆขอดูรายละเอียดนะขอดูแผนที่จะเข้ามาดูรถตัวจริงก็ยินดีนะครับอยู่ต่างจังหวัดผมมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านด้วยนะครับผมไม่ต้องออกจากบ้านมาก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมส่งรายละเอียดส่งไฟแนนซ์ไปให้นะครับผมถ้าอย่างไรวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับก่อนจากกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ